เปิดโลกใบใหม่ไปกับพี่รูลู่ สวัสดีจ้าน้องๆ น้องๆเคยลองคิดดูไหมจ้าว่าโลกของเราขาดอะไรไม่ได้ แต่พี่รูลู่ว่าถ้าขาดทรัพยากรธรรมชาติไปแล้วก็พวกเราแย่แน่ๆเลย ทรัพยากรธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์ก็สามารถนำทรัพยากรนั้นมาใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่นแม่น้ำป่าไม้แร่ธาตุดินและอากาศ น้องๆจ๊ะพี่รูลู่กำลังจะบอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติให้น้องๆฟังแล้วนะจ๊ะ อย่างแรกก็คือน้ำ น้ำมีอยู่ทุกที่เลยนะจ๊ะน้องๆทั้งบนดินใต้ดินและในบรรยากาศเลยนะ ต่อมาก็ดินดินเนี่ยเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์การผุพังของหินและแร่ธาตุนะจ๊ะน้องๆ ทรัพยากรอีกอย่างก็คือป่าไม้ซึ่งมีหลายประเภททั้งป่าดิบป่าพรุและป่าเบญจพรรณ สุดท้ายก็คือแร่ธาตุไงจ๊ะน้องๆแร่ธาตุมีประโยชน์คือใช้เป็นเชื้อเพลิงใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆและใช้ทำเครื่องประดับได้ด้วยจ้า น้องๆจ๊ะแต่ พวกเราจะดูแลแต่ทรัพยากรธรรมชาติไม่ได้หรอกนะเราต้องดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราไงล่ะจ๊ะทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเลยนะ มาดูนี่สิจ๊ะน้องๆเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นเลยนะ ทั้งเขื่อน ตึกสูงๆบ้านเรือน รถยนต์ เครื่องบินก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะจ๊ะน้องๆถ้าสำคัญทั้งสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติอย่างนี้เราก็ต้องรู้จักดูแลทั้งสองอย่างเลยนะจ๊ะน้องๆวันนี้พี่รูลู่ไปแล้วนะจ๊ะทุกๆคน สวัสดีจ้า